กรอบดี
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวในสิพามากินตำผัก ตำซั่วขนมจีนใส่ผักบุ้งด้วยจ้ะพี่น้อง แล้วก็กุ้งสะดุ้ง แล้วก็แคบหมู ขอแกล้มกับลวกผักบุ้งมา ก่อนสิแซ่บๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะ เอาเลย บ่เว้าหลาย
แมงวันด้วย
เบิ่งพี่น้อง
มาพี่น้องมา มากินนำกัน แซ่บๆ
แซ่บจ้ะ
โอ้ ปลาร้ามันแซ่บเว้ย ปลาร้ามันได้ว่ะ
ปลาร้าใคร เบิ่งพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นผักงูเขียวก็ใส่แล้ว
อันนี้เขาเอิ้นผักวะ ผักงูดอก
ผักงูดอก ตัวนี้มัน
กรอบดี มาเดี๋ยวนี้เอ้ย ตำกุ้งได้
จากนั้นมาบ่ได้ น้ำผักกันจองละ ผักบุ้งจึงเอา แซ่บมาก
ยังเหงาเลย
รูดเฮาล่ะ
มันมาตา
ยามเปิ้นง่วงนอน
สาวใน สาวใน อันเสื้อเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ตัดเลย
จะตัดเลยนะ ของจริงแล้วไม่เอา
มันกินบ่ ไว้ไปคุยอย่าง เอาตัวนี้เลยทั้งก่อน
เอาบังมือ
ชอบมือ เป็นไงก็มือแซ่บ แซ่บเว้ย
กรอบทั้ง
ผักกระจอง คนไทยเอิ้นผักกันจอง
บ้าฮะ ผักพาย
บ้านเฮาจะเอิ้นผักไปเลย ไม่รู้
ผักพาย ไม่บอก
เออ
แก่
เลือกแกนะ
ผักบุ้ง
โอ้ กระเทียมดอง แพง
กินไวๆ
มันเป็นพลังนะมาเชื่อ
ปลาร้ารุ่นใหม่
แซ่บเว้ย รุ่นใหม่อะ
ย่านเผ็ดไง
เทียมดอง
นี่ ข้อยกินผู้เดียว ข้อยได้ผักบุ้ง ป้าแอไม่กินละ มีแต่หัว เผ็ดแบบสะใจนะคะ
จังหวะ จังหวะ เอา เว้ย
เอาสเต็กแลกกับไม่เอา
เป็นแมว แล้วงามไปเลย แล้วก็ย้อมสีมา
เผ็ด
อิ่มบ่เนี่ย เอาชื่อมันก็ได้ เอาดิ เอา
โอ้
เผ็ดหมอเผ็ดมา โอ้ เผ็ดเว้ย
เอา โอ้ย
เหลือเชฟ
เมื่อไรจ้ะพี่น้อง เหลือแต่น้ำปลาร้ากับเครื่องเทศนะ ขนมจีนกะไว้กินหลังคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง จบคลิป อ่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวในหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวในแน่เนาะ เอา กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ